พูดตรงๆเลยตั้งแต่เปิดธุรกิจตัวนี้มาตั้งแต่วันแรกเดือนแรกจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีคำว่าขาดทุนสักวันสักเดือนสักปีไม่เคยไม่เคยมี เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ ซึ่งคนออสเตรเลียเขาสามารถทำได้แต่ส่วนมากเขาจะ give up กัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Glebe ค่ะ เป็น area ที่อยู่ห่างจากตัวเมือง ซี บี ดี ไม่ไกลค่ะ เราเดินมาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที และที่นี่นะคะเป็นแหล่งที่มีอาคารเก่าแก่สวยงามมากมายเลยค่ะ รวมถึงร้านอาหารหลากหลายสไตล์คาเฟ่หลากหลายชาตินะคะ และเป็นแหล่งที่มีตลาดนัด on weekend ค่ะ เป็นเขาเรียกว่า Glebe Market นะคะ ที่เปิดเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์เท่านั้น และเป็นแหล่งที่นักค้นหาของวินเทจชอบมาซื้อค่ะ เพราะว่ามีราคาถูกมาก และที่นี่นะคะยังเป็นที่ที่มีคนเลี้ยงสุนัขเยอะมากเลยค่ะ จะเห็นว่าคนเดินจูงสุนัขเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะพาคุณไปดูธุรกิจหนึ่งค่ะ ที่กำลังเติบโตในออสเตรเลียนะคะ นั่นก็คือธุรกิจตัดขนสุนัขค่ะ วันนี้เราจะไปร้านตัดขนสุนัขที่ชื่อว่า Pet on the Point
อันนี้ก็คือ Glebe Point Road Glebe มันอยู่ในจุดของ the point ของของ Glebe ก็คือหมดทาง connect ต่อ มันก็เลยเอามา connect กันตรงที่ว่า Pet on the point เพราะว่าเส้นทาง Glebe เนี่ยมันไปไม่ได้แล้วมันเป็นทางตัน ก็คือนั่นเป็นจุดของร้านชื่อตรงนี้ อันนี้ก็คือเจ้าของร้านเก่าเป็นคนตั้ง แต่เราไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเอง
เราก็อยู่ที่หน้าร้าน Pet on the Point ค่ะ เป็นร้านตัดขนสุนัขที่เปิดมานานมากกว่า สิบ ปีค่ะ เจ้าของร้านเป็นคนไทย และยังเป็นอาจารย์สอนตัดขนหมาด้วยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ จะบอกว่าเขากวาดรางวัลเพียบเลยค่ะ อยากรู้ไหมตามมาเด้
ชื่อนายคงศักดิ์นามสกุลบุญเกิดนะครับ ชื่อเล่นที่ออสเตรเลียเขาจะเรียกกันว่าชื่อกาย ที่นี่คือ Pet on the Point Dog Grooming แล้วขายเกี่ยวกับพวกอาหารสุนัข Pet Shop นะครับเป็นโบติกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จุดเริ่มต้นของร้าน business เนี้ยเราซื้อต่อมาประมาณ สิบกว่าปีที่แล้ว เจ้าของเก่าเป็นคน Aussie แล้วเขาตัดหมาไม่เป็น business เขาไม่ดี ล้มเขาก็เลยขายกิจการ และช่วงนั้นทางผมได้สนใจอาชีพนี้พอไปที่ไหนมีแต่ไป book สุนัขตัดก็ทุกร้านจะเขียนว่า fully book fully book ต้อง advance four week six week เราก็เลยเกิดไอเดียว่าไปเรียนแล้วก็มาทำเองดีกว่า พอทำเองเรียนเองจบกลับมาเรียบร้อยปุ๊บก็เลยมีความรู้สึกว่าเออลองทำเล่นก็ลองทำที่บ้านลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นพอลูกค้าเริ่มมาเยอะขึ้นไม่ได้แล้วมันเริ่มเสียงดังข้างบ้านแล้วทีนี้ข้างบ้านก็เลยแจ้ง council council ก็เลยเข้ามาที่บ้านระงับไม่ให้เราทำเพราะมันเสียงดัง เราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องหาร้านเราพอดีบ้านผมอยู่ตรงนี้ด้วยข้างๆร้านนี้พอดีแล้วร้านนี้เขาประกาศขายมันใกล้บ้านดีเราก็มา take over ร้านเขาเริ่มจากตอนนั้นทางร้านของเขามีลูกค้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ตัวต่ออาทิตย์มาบวกกับของเราก็ประมาณอีก ยี่สิบ ตัวต่ออาทิตย์ก็มาประมาณตกแล้วประมาณอยู่ ห้าสิบ ตัวต่ออาทิตย์เราก็ค่อย build up ขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ประมาณ สามร้อย ตัวต่ออาทิตย์เมื่อก่อนเราตัดสิบปีเราอยู่ที่ประมาณตัวละห้าสิบห้าเหรียญต่อตัวแต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณตัวละหนึ่งร้อยสิบ สิบปีก็คือ double เลย double price เลยนะตอนนี้แล้วก็มีโครงการว่าจะขึ้นอีกห้าเหรียญสิบเหรียญส่วนมากราคาตัดสุนัขทั่วซิดนีย์จะขึ้นทุกๆปี ร้านเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปัจจุบันแต่เจ้าของเก่าทำได้ประมาณสองปีครึ่งแล้วเราก็ take over หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ที่ร้านที่เราทำอุปสรรคที่เจอส่วนมากลูกค้ามาซื้อของไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่ปัญหาที่เกิดมากๆก็คือหนึ่งลูกค้าบอกอยากตัดสั้นแต่บางทีไม่รู้ว่าสั้นของเขาสั้นของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันก็เกิดจะปัญหาสั้นเขาเขาต้องการเท่านี้แต่ว่าสั้นของเราเท่านี้ก็คือนั่นคือหนึ่ง สองที่เจอปัญหาลูกค้าขนจะยาวมากขนาดนี้พอขนยาวขึ้นมาหมาเขาเกิดปัญหาผิวหนังข้างในไม่ดีพอไม่ดีขึ้นมาปุ๊บเราไถออกมาปุ๊บทีนี้เราเจอปัญหาผิวหนังที่ไม่ดีขึ้นมาทีเนี้ยเขา complain เราแล้วว่าเราไปทำอะไรหมาเขาแล้วปัญหาล่าสุดที่เราเจอก็คือลูกค้าเลี้ยงแต่ลูกค้าไม่เคยหวีสุนัขขนยังไงหมาสังกะตังเยอะมากแต่เราอ่ะเออไม่ทำพอเราไม่ทำขึ้นมาลูกค้าเขาก็เลยไม่พอใจว่าทำไมเราเราถึงไม่ทำเพราะว่าเราก็อธิบายเขาไปฟังว่าถ้าเราจะทำก็คือต้องให้เรา shave ให้สั้นมากที่สุดถ้าไม่สั้นเราจะ cut skin เนื้อได้ใบมีดจะ cut ตรงนั้นได้เราก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็ไม่ฟังพอเขาไม่ฟังขึ้นมาปุ๊บเขาต้องการให้ขนเขาอะยาวไม่ให้ shave เราก็บอกว่าเราทำไม่ได้นั่นคือปัญหาที่ลูกค้าไม่พอใจ พูดตรงๆเลยตั้งแต่เปิดธุรกิจตัวนี้มาตั้งแต่วันแรกเดือนแรกจนถึงปัจจุบันไม่เคยมีคำว่าขาดทุนสักวันสักเดือนสักปีไม่เคยไม่เคยมีเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือซึ่งคนออสเตรเลียเขาสามารถทำได้แต่ส่วนมากเขาจะ give up กันเพราะว่าส่วนตัวแล้วเราก็เป็นครูสอนอยู่ใน TAFE อยู่ด้วยปีแรกที่ TAFE ที่เราสอนก็ประมาณสักสี่ปีที่แล้วนักเรียนก็ประมาณอยู่ที่ สิบแปด คนเรียนจบแค่สามคนอีกสิบห้าคน give up เพราะว่านักเรียนที่สิบห้าคน give up บางคนไถหูหมาแหกบ้างไถตัดลิ้นหมาบ้างไถเนื้อหนังหมาขาดบ้างเขาก็เลย give up ไอ้สามคนปัจจุบันตอนนี้เหลือแค่หนึ่งคนที่ยังทำอยู่อีกสองคนก็ give up แล้วอันนี้ก็คือทำไมอาชีพนี้คนออสซี่ถึงได้ไม่ค่อยอยากจะมีคนทำเพราะว่ามันเป็นงานยากเราทำงานเกี่ยวกับสุนัขเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันค่าใช้จ่ายสูงค่ารักษาค่อนข้างที่จะแพงด้วยแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างที่เขาจะรักสุนัขเขามากถ้าเราไปเกิดอะไรขึ้นไม่ดีลูกเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยชอบตรงนั้นเขาก็เลยแบบจะ upset ก็คือคนเลยไม่ทำอาชีพนี้กัน นี่เลยวิธีการตัดออกมาเป็นยังไง คือออกมาน่ารักเป็นสไตล์ Asian style ซึ่งออสเตรเลียยังไม่ค่อยนิยมสไตล์แบบนี้ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าออกมาน่ารักแค่ไหน เขาเรียกว่าเป็น signature ของร้านเราเลย รางวัลที่เราเริ่มคว้ามาปีแรก อันนี้ก็คือไปลองเล่นๆ ไม่คิดว่าจะได้ <laughs> แล้วมันก็ได้มา ก็จะเป็นอันนี้ ปี สองพันสิบสี่ ก็คือจะเป็นพุดเดิ้ลแล้วเราก็มีความมั่นใจปุ๊บเราก็ค่อยๆเก็บรางวัลขึ้นมาเรื่อยๆ จนพอถึงล่าสุดก็คือเมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนมีนา เราไปลงแข่งที่นิวซีแลนด์ในกลุ่มของระดับ master เพื่อจะไปชิงแชมป์ที่ปารีสแล้วเราก็ได้ พอเราจะได้ไปชิงแชมป์ที่ปารีสเกิดล็อกดาวน์ไปไม่ได้ เท่ากับว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ที่ไปลงแข่งกับเขาอาจจะเป็นปีหน้าที่ว่าจะคัดตัวผู้แข่งขันอีกทีหนึ่ง โควิดเมื่อปีที่แล้วธุรกิจหลายธุรกิจเกิดปัญหาแต่เราไม่เจอปัญหาเรากลับตรงกันข้ามเรากลับโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราถึงโตขึ้นคือ หนึ่ง ประชาชนเขาออกนอกประเทศไม่ได้เขาก็เลยซื้อสุนัขมาเลี้ยงซึ่งทุกคนสังเกตได้ทั่วซิดนีย์มีคนเลี้ยงสุนัขเยอะขึ้นและสุนัขเมื่อก่อนอย่างเงี้ยตัวราคาประมาณแค่ สองพัน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วถามว่าทำไมมีโอกาสที่จะโตขึ้นมาได้เพราะว่าส่วนมากก็จะนำช่างเข้ามาจากญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันมาเลคนไทยแต่ว่าปีเนี้ยหรือว่าปีที่แล้วอ่ะช่างกลุ่มพวกนั้นเขาเข้ามากันไม่ได้ส่วนมากจะมีมาอยู่ออสเตรเลียประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนจะนำเข้ามาเพราะว่าพวกเกาหลีญี่ปุ่นพวกไต้หวันเขาจะมาเป็น working visa ซึ่งซื้อตั๋วบินแล้วก็บินมาได้เลยไม่เหมือนคนไทยค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งทำ holiday visa working visa แต่ปีที่แล้วมากันไม่ได้คนเก่าก็ทยอยกลับคนใหม่ก็มาไม่ได้ซึ่งอาชีพนี้คนออสซี่ไม่ทำกันทำให้คนที่มีอาชีพนี้อยู่ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านด้วยทำได้ด้วยก็จะประสบความสำเร็จกันทุกคนณปัจจุบันณตอนนี้ส่วนถ้าร้านบางร้านที่เป็นเจ้าของออสซี่เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเขาจ้างคนแล้วเขาหาช่างไม่ได้นั่นคือปัญหาของเขาเราก็เลยคิดว่าแนวโน้มธุรกิจนี้ที่ออสเตรเลียเติบโต ถ้าจะเปิดธุรกิจที่นี่ถามว่ายุ่งยากไหมยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องไป register กับที่ Council ให้ Council approve ก่อนว่าเราจะทำอาชีพนี้แล้วคุยกับทาง landlord ก่อนว่าเราจะทำอาชีพนี้เพราะว่า landlord บางคนเขาไม่ชอบสัตว์เขาไม่ชอบขนสัตว์บางทีอาจจะมีเห็บหมัดอยู่ในตึกเขานั่นคือปัญหาถ้า landlord approve ปุ๊บคุณต้องจ่ายค่าเช่าก่อนสามเดือนหกเดือนกว่าจะ Council จะ approve ว่าเปิดได้ไม่ได้ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันว่าทำไมถึงอาชีพนี้ถึงร้านน้อยไม่ใช่ว่าเหมือนกับที่เมืองไทยอยากจะเปิดไงก็เปิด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 แต่ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ก็คือเขาเช็คว่าให้เปิดได้ไหมร้านนี้ติดกับร้านอาหารก็เปิดไม่ได้ด้วยแต่ต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนถึงหกเดือนฝ่า council จะ approve ให้เราเปิดได้ อันนี้คือความยาก อาชีพนี้ถ้าเราทำให้ดีที่สุดตั้งใจทำให้ดีที่สุดและออกมาให้สวยที่สุดยังไงลูกค้าต้องกลับมาเพราะว่าร้านมีน้อยคนทำอาชีพนี้น้อยมากเราสุนัขมีเยอะมากหนึ่ง suburb เฉพาะที่ Glebe อย่างเดียวมีประมาณกับ สองพัน กว่าตัวแต่ว่ามีแค่ร้านเดียวเราคิดว่ายังไงมันก็มีมาแน่นอนเขาจะกลับมาเรื่อยๆเพราะว่าขนยาวก็คือต้องส่งสุนัขกลับมาให้เราตัดบางทีสุนัขไปวิ่งเลอะสกปรกเขาก็เอามาให้เราอาบ
I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body.